Tornuktu เกม horror ที่เนื้อเรื่องเกี่ยวกับตัวเราที่ตื่นขึ้นมาในคืนหนึ่ง ตัวเราที่นอนไม่หลับ แล้วก็ไปนั่งเล่นอ่านหนังสือของคุณแม่ที่ซื้อมาจากร้านหนังสือ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเรื่องราวแปลกๆก็เกิดขึ้นอ่ะเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า คืนขั้วโลกในฤดูหนาววันหนึ่ง คุณพบว่าตัวเองนอนไม่หลับ และก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความไม่สบายใจแปลกๆ ขณะที่คุณแม่ของคุณหลับสนิท คุณจึงตัดสินใจไปที่ห้องนั่งเล่น แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรให้คุณทำ คุณจึงเริ่มอ่านหนังสือเก่าๆ ที่คุณได้มาจากร้านขายหนังสือในเมืองเมื่อวันก่อน อ่า ตัวเราตื่นขึ้นมา นอนไม่หลับเนี่ย ขอสำรวจก่อนได้ปะ ประตู กดอะไร interact กว่า กด E ใช่หรือเปล่า เอ่ย อืม เหมือน โอเค เป็นธีมวันคริสต์มาสแฮะ อ่า นี่หนังสือเล่มนี้สินะ โอ้พระเจ้า โอ้ฟอนต์ให้ตายเถอะ Tornuktu Tornuktu เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้ายที่มีต้นกำเนิดมาจากนิทานพื้นบ้านของ阿拉斯ก้า รูปร่างทางกายภาพได้รับการอธิบายว่ามีลักษณะคล้ายกับมนุษย์และกวางเรนเดียร์ มีหัวเป็นกวางเรนเดียร์แต่มีฟันมนุษย์พันรอบใบหน้า มีลำตัวเป็นมนุษย์แต่ก็มีกีบเป็นเท้า มีผิวสีขาวซีดแต่ก็มีขนปกคลุม และมีดวงตาที่เปล่งประกายในเวลากลางคืน ว่ากันว่ามันมีความสูงเป็นพิเศษเมื่ออยู่บนขาหลัง และสามารถเดินได้เหมือนกับมนุษย์ แต่ว่ายังไงก็ตาม มันก็สามารถควบม้าได้เหมือนกวาง และสามารถเดินทางด้วยความเร็วสูงในลักษณะที่เกือบจะลอยได้ ผิด โอ้ ให้ตายเถอะผมเกลียดฟอนต์มากเลยอ่ะ มันชื่อปีศาจอะไรนะ กูรูลู <laughs> อ่า แล้วผมต้องทำไงต่อเนี่ย อ่านหนังสืออ่านต่อเหรอ ไม่ มันก็ข้อความแบบเดิม ถ้าตามเนื้อเรื่องเราอ่านหนังสือแล้วก็เจอเรื่องแปลกๆใช่ไหม นี่เป็นห้องอะไร spare room ห้องว่างเหรอ ไปต่อดีกว่า เอ๊ะ เมื่อกี้ผมนึกว่าเห็นอะไรบางอย่าง โอเค อันนี้เมื่อกี้คงตาฝาด อันนี้เป็นห้องแม่ของเรา ห้องนอน นี่น่าจะเป็นห้องนอนเราหรือเปล่า อืม โห มันมืดจังเลยนะที่เนี่ย สวัสดี เราไม่มีอะไรทำจริงๆใช่ไหมเนี่ย ถึงแบบ <laughs> นอนไม่หลับมาอ่านหนังสือ นี่เป็นห้องน้ำ อ่ะ เราต้องไปไหนอ่ะ เออ อะไรเมื่อกี้แบบ <laughs> เตะขาโต๊ะเหรอ เออ ห้องนี้หรือเปล่านะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ ทุกคนผมได้ยินเสียง เสียงมันหายไปละ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอยู่ฝั่งขวาเลย หนังสือมีอะไรมาใหม่งั้นเหรอ Polar Night ว่ากันว่า Tornuktu จะพบเห็นได้ เฉพาะเดือนพฤศจิกายนถึงมกราเท่านั้น ในช่วงหลายเดือนนี้阿拉斯ก้าจะพบกับช่วงเวลาแห่งความมืด หรือที่รู้จักกันในชื่อคืนขั้วโลก ซึ่งพระอาทิตย์จะไม่ขึ้น และเชื่อกันว่า Tornuktu ไม่สามารถโจมตีได้นอกจากช่วงเวลาหลายเดือนนี้ เนื่องจากมันอ่อนแอจากพระอาทิตย์ เมื่อคืนขั้วโลกเริ่มขึ้น ว่ากันว่ามันเริ่มหิวโหย และจะเริ่มตามบุกรุกบ้านของผู้อื่น และกินพวกเขา เชื่อกันว่า Tornuktu มุ่งเป้าไปที่ผู้ที่จะสร้างบ้านห่างไกลจากผู้อื่นในสถานที่ที่เงียบสงบ ดังนั้นเพื่อจะให้ปลอดภัยจากการถูกโจมตี ผู้คนจึงต้องพยายามอยู่ในละแวกที่ใกล้เคียงกัน มันก็แค่ตำนานหลอกเด็กแค่นั้นแหละ ผมไม่เชื่อหรอกนะ โอ้ให้ตายเถอะผมหลอนไฟตรงนั้นเป็นบ้าเลยอะ แล้วเราต้องทำไงต่อ ต้องรอหนังสือมันอัปเดตใช่ปะ อืมฮึมฮึมฮึมเดินเล่นนี่ก็ห้องแม่ นี่ก็ห้องนอน ทำไมเราไม่นอน เออ ทุกคน ทุกคน อ้าว มันก็แค่ snowman นี่นะ ใช่ไหม นายแค่ snowman ใช่ไหม สวัสดี ไปไม่ได้ด้วย snowman ทำไมดูน่ากลัวอย่างวะ ปิดประตูเลยกู ล็อกด้วยนะเพื่อน โอ้ ให้ตายเถอะไอ้เหี้ย snowman โคตรน่ากลัวเลยอะทุกคนดูดิ โอ้โห ใครมันปั้น snowman อย่างนี้เนี่ย back door back door ประตูหลัง อันนี้เป็นประตูหลังใช่ปะ อืมฮึมฮึมฮึม ห้องน้ำทุกอย่างยังปกติดี ตู้เย็นเอาอะไรมากินได้ไหมเนี่ย เฮ้ย กลับไปอ่านหนังสือเราต่อดีกว่า มา หนังสือมีอะไรอัปเดตไหม เฮ้ย snowman ตอนแรกมันมีไหมวะ ดูต่อดีกว่า The Snowman สัญญาณบ่งบอกว่า Tornuktu ได้ใกล้เข้ามาแล้ว ก็คือพบเห็นตุ๊กตาหิมะที่มีลักษณะใบหน้าของคนตาย และมีกลิ่นคล้ายศพมนุษย์ เชื่อกันว่าพวกมันจะล้อมรอบบ้านก่อนการโจมตี Tornuktu อีกสัญญาณหนึ่งที่อาจอยู่ใกล้คือความรู้สึกกลัวและทุกข์ทรมานมากเกินไป โอ้ ไม่หรอกมั้งเออ มันก็แค่ ตุ๊กตาหิมะน่าเกลียด ตามทั่วไปแหละ ไม่มีทางอะไร ที่มันจะเกิดขึ้นหรอกใช่ไหม โอ้ เสียงอะไรอะ What เสียงอะไรวะ มาจากห้องน้ำเหรอ เออ หรือจะมาจากตู้เย็นวะ อย่าบอกนะว่ามาจากห้อง นั่งเล่นน่ะ ห้องแม่ก็ไม่ใช่ ห้องเปล่าก็ไม่ใช่ นี่เหรอ นี่มัน โอ้ เฮ้ย ชี่อะ ว้าวเมื่อกี้หนึ่ง jump scare คุณตุ๊กตาหิมะทำอะไรสักอย่างสิ อ้าวหนังสืออัปเดตละ The Children Tornuktu ยังถือถุงที่ทำมาจากขนสัตว์ซึ่งใช้ในการขโมยเด็กๆจากบ้านที่มันโจมตี ไม่มีใครรู้ว่าเด็กๆไปที่ไหนตอนที่พวกเขาถูกจับ บางคนก็บอกว่า Tornuktu กินวิญญาณของพวกเขาเพื่อให้ได้ความเป็นอมตะ บางคนก็บอกว่ามันทำให้พวกเขากินตลอดทั้งปีที่เหลือ อ่ะไอประโยคสุดท้ายนี่ผมเออนี่ผมไม่เข้าใจฮะอันนี้ผมขอโทษด้วยนะประโยคแปลงงอ่ะ หรือผมแปลไม่เก่งไม่รู้ หรือเขากำลังบอกว่าแบบกินกินเด็กๆกินวิญญาณเด็กๆแล้วแบบจะอยู่ได้ทั้งปีเลยใช่ไหม เออสวัสดี สวัสดี หนูยังไม่นอนอีกเหรอไปปลุกแม่มาก็ดีนะตัวเราเนี่ย มันน่ากลัวมากเลยนะ โอ้ เสียงหน้าต่างแตก What What แม่ โอกาซัง โอ้ shit เราต้องหนี หนี เปิดประตูเปิดไม่ออก เอาประตู ทำไมเราไม่เปิดประตูฟะ ทำไงดีทำไงดีอ่านมาอ่านหนังสือต่ออีกเออ เยี่ยมเลยตัวเรา เชื่อกันว่าวิธีเดียวที่ Tornuktu จะตายได้ก็คือ การอดอาหารจนตาย ดังนั้นมันพบบ้านที่จะโจมตีแล้วก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งมันได้ โอ้แล้วเราต้องทำไงดีเนี่ย เฮล เฮล โอกาซังไม่รอดแล้ว ปีน เราต้อง ชีตสวัสดี สวัสดีครับโอ้คุณต้องช่วยผมนะคุณ snowman อ้าวนี่แม่กูนี่หว่า shit Help โอกาซัง โอ้ shit มาแล้วมันมาแล้วกด shift to sprint ไปประตูหลังโว้ยโอ้ย shit ไอ้ snowman เวน แกฉันเกลียดแกไอ้ snowman เอ้ย อ่าจบละ อ่ะสรุปในเรื่องเลยก็คือไอ้ Tornuktu เนี่ย มันเป็นปีศาจที่จะมาในคืนแห่งความมืด หรือคืนขั้วโลกเหนือตามที่ตำราพื้นบ้านบอก แล้วมันก็จะกินคนโดยเฉพาะเล็งบ้านที่ห่างไกลจากชุมชนอะไรพวกนี้แต่ว่าเหมือนเด็กมันจะไม่กินนะโดยมันน่าจะจับเราไปทำอะไรสักอย่างแต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะกินนั่นแหละเออ สุดท้ายคนในบ้านก็ไม่มีใครรอดอยู่ดี เอาล่ะก็จบไปแล้วกับเกม Horror อีกหนึ่งเกม สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละ งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย